หรือจะเปิดตัวอีกคู่พระ-นางร่วมช่องเฉลยสถานะล่าสุด ก่อนหน้านี้ถูกแฟนๆจับจิ้นหนักมากและแอบลุ้นเป็นคู่จริง สำหรับคู่พระ-นางร่วมช่องอย่างยูโรยศวรรธน์ ทวาปี กับทิสาวริธิสา ลิมธรรมมหิศร เพราะเมื่อไม่นานมานี้ทั้งคู่ก็มีคลิปที่ถูกแอบถ่ายกำลังเดินอยู่ด้วยกันที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายชาย งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดหนักมากเลยทีเดียว แอบมีลุ้นเป็นจริงเลื่อนสถานะกัน และดูเหมือนว่ายูโรทิสาจะสนิทสนมกันมากๆเลยด้วยค่ะช่วงนี้ ล่าสุดเมื่อเจอตัวยูโรทิสาทั้งคู่ก็ได้เผยถึงสถานะในตอนนี้ว่า ตอนนี้เราก็คุยกันบ่อยมากๆ เพราะเราเป็นซุปเปอร์เกมเมอร์กัน เราตีกันบ่อยมากในเกม และขอบคุณแฟนๆที่ยังคิดถึงคู่เราอยู่ ถ้าเรื่องละครต้องดูต่อว่าจะมีโอกาสเข้ามาไหม รอผู้ใหญ่ทางช่องด้วย งานนี้แฟนๆหลายคนต้องแอบลุ้นเปิดตัวอย่างแน่นอน